พระบรมราชินีนาถพระทรงศรี พระเกียรติก้องเกริกเกรียงไกรทั่วธาตรี พิพัฒน์เลิศสดุดีตราบนิจนิรันดร์ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก
สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้กับดิฉันอัศดาพรเขียวอ่อนค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคล ไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งมาเลเซียในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งมาเลเซียซึ่งตรงกับวันที่ 22 พฤศจิกายน 2568 มีข้อความพระราชสารดังนี้ สมเด็จพระราชาธิบดีสุลต่านอิบราฮิม สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งมาเลเซีย กรุงกัวลาลัมเปอร์ ในโอกาสอันเป็นมงคลแห่งวันคล้ายวันพระราชสมภพของฝ่าพระบาท หม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริง เพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญ ทั้งเพื่อความสำเร็จ สันติสุข และความก้าวหน้ารุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวมาเลเซีย ปัจจุบันบทบาทของมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนได้รับการยอมรับและยกย่องอย่างกว้างขวางที่ปรากฏชัดในความมุ่งมั่นอย่างแน่วแน่ในการพัฒนาทั้งประชาคมอาเซียนและบรรดาประเทศสมาชิกให้เจริญรุดหน้ายิ่งขึ้น การนำของมาเลเซียดังกล่าวไม่เพียงแต่จะส่งเสริมความสัมพันธ์และความร่วมมืออันยังประโยชน์ร่วมกันในกลุ่มประเทศสมาชิกเท่านั้นหากแต่ยังมีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างสันติภาพและความมั่นคงในภูมิภาคของเราโดยรวมอีกด้วย ประเทศไทยให้ความสำคัญอย่างยิ่งต่อมิตรภาพกับมาเลเซียในฐานะประเทศเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดที่สุดประเทศหนึ่งซึ่งมีความสัมพันธ์ที่หยั่งรากลึกในความไว้เนื้อเชื่อใจการยกย่องให้เกียรติซึ่งกันและกันและความเข้าใจอันดีต่อกันขอฝ่าพระบาททรงมั่นพระทัยว่าประเทศไทยจะร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับมาเลเซียเพื่อกระชับและพัฒนาความร่วมมือและความเป็นหุ้นส่วนในทุกระดับโดยเฉพาะในด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานการค้าและการลงทุนการท่องเที่ยวและพลังงานอันจะนำไปสู่ประโยชน์สุขและอนาคตที่รุ่งเรืองยิ่งขึ้นของประเทศและประชาชนของเราทั้งสองพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทอดพระเนตรนิทรรศการงานแสดงผลงานห้องเสื้อพิจิตราในโอกาสก่อตั้งและดำเนินงานครบ 45 ปีและการแสดงผลงานของบริษัทแอตเตลิเย่พิจิตราจำกัด วันนี้เวลา 19:25 น.สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังชั้นหนึ่งศูนย์การค้าเอ็มสเฟียร์เขตคลองเตยกรุงเทพมหานครในการทอดพระเนตรนิทรรศการแสดงผลงานห้องเสื้อพิจิตราในโอกาสก่อตั้งและดำเนินงานมาครบ 45 ปี และการแสดงผลงานของบริษัทแอตเตลิเย่พิจิตราจำกัด ซึ่งจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนการอนุรักษ์ผ้าไทยและการฟื้นฟูศิลปหัตถกรรมตลอดจนงานหัตถศิลป์อันงดงามสู่สายตาชาวโลก และเพื่อถ่ายทอดประสบการณ์จากจุดเริ่มต้นการเป็นสถาบันสอนแฟชั่นสู่การสร้างสรรค์ผลงานการออกแบบเสื้อผ้าที่หลากหลายจากรุ่นสู่รุ่นในแบรนด์ห้องเสื้อพิจิตราที่ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2523 ปัจจุบันคือบริษัทแอตเตลิเย่พิจิตราจำกัดดำเนินงานภายใต้การนำของนางพิจิตราบุญยรัตพันธ์นักออกแบบแฟชั่นชั้นนำซึ่งมีโอกาสได้ถวายงานตัดเย็บฉลองพระองค์ชุดไทยพระราชนิยมแบบต่างๆและฉลองพระองค์ชุดผ้าไทยในพระราชกรณียกิจที่สำคัญของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจนเป็นที่ประจักษ์แก่นานาประเทศ ภายในงานมีการจัดแสดงผลงานแฟชั่นการออกแบบและการตัดเย็บเสื้อผ้าในช่วงระยะเวลา 45 ปีของแบรนด์ห้องเสื้อพิจิตราที่นำเสนอภายใต้แนวคิด 45 Years Anniversary Exhibition เปรียบเสมือนการเปิดคลังสมบัติทางวัฒนธรรมที่หาชมยาก ซึ่งมีการเชิญฉลองพระองค์ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมาจัดแสดงได้แก่ฉลองพระองค์ชุดกลางคืนตัดเย็บด้วยผ้าไหมสีดำแต่งแขนด้วยผ้าชาวเขาเผ่าเย้า ฉลองพระองค์ชุดกลางวันตัดเย็บด้วยผ้าไหมมัดหมี่ลายโคมห้า พร้อมกันนี้ได้เชิญฉลองพระองค์ในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมาจัดแสดงจำนวน3องค์ได้แก่ ฉลองพระองค์ชุดไทยบรมพิมานสีน้ำเงิน ฉลองพระองค์ชุดไทยจักรีสีส้ม และฉลองพระองค์ชุดไทยอมรินทร์สีน้ำตาลเมื่อครั้งโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานอย่างเป็นทางการ นอกจากนี้ยังนำผลงานการออกแบบเสื้อผ้าที่บ่งบอกถึงศิลปะแห่งการเปลี่ยนผ่านอันสะท้อนถึงการเติบโตความแข็งแกร่งและความละเมียดละไมอย่างงดงามของมรดกทางวัฒนธรรมที่นำมาจัดแสดงให้คนรุ่นใหม่ได้สัมผัสเพื่อจุดประกายความคิดสร้างแรงบันดาลใจในการตัดเย็บเสื้อผ้าซึ่งเป็นการสนับสนุนให้บุคลากรนักออกแบบแฟชั่นของไทยนำตัวอย่างที่ได้ชมไปพัฒนาศักยภาพความรู้ความสามารถสร้างมูลค่าในผลงานของตนให้ก้าวหน้าเป็นที่ยอมรับในระดับสากลเพิ่มมากขึ้นตลอดจนช่วยส่งเสริมอุตสาหกรรมผ้าไทยให้ก้าวหน้าเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง ในการนี้ทอดพระเนตรงานแสดงแฟชั่นโชว์ของห้องเสื้อแอตเตลิเย่พิจิตราภายใต้คอนเซปต์ The Golden Metamorphosis เปรียบดังการเฉลิมฉลองยุคทองของผ้าไทยที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้พระราชทานไว้เป็นมรดกอันล้ำค่าของชาติไทยผ่านการนำเสนอผลงานแฟชั่นโชว์เครื่องแต่งกายที่สะท้อนถึงยุคทองบทใหม่ผสมผสานกับอดีตอันทรงคุณค่าโดยใช้ความงดงามและความแข็งแกร่งเชิงสัญลักษณ์ของแมลงมาสื่อความถึงวิวัฒนาการและการเกิดใหม่อย่างลึกซึ้งพร้อมทั้งหลอมรวมเอกลักษณ์และอัตลักษณ์จากอดีตจนถึงปัจจุบันทุกชิ้นงานเข้าด้วยกันผ่านการใช้สีทองที่แทรกอยู่ทั่วทั้งคอลเลกชันไม่ได้เป็นเพียงการเลือกสีหากแต่คือสัญลักษณ์ของยุคทองแห่งความสำเร็จและอนาคตอันเจิดจรัสที่รออยู่ข้างหน้า หลังจบการแสดงแฟชั่นโชว์พระราชทานช่อดอกไม้แก่นางพิจิตราบุญยรัตพันธ์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ สำหรับประชาชนและนักท่องเที่ยวผู้สนใจการแสดงแฟชั่นโชว์และนิทรรศการแสดงผลงานของห้องเสื้อพิจิตราในโอกาสก่อตั้งและดำเนินงานมาครบ 45 ปีสามารถเข้าชมได้ที่ชั้น 1 ศูนย์การค้าเอ็มสเฟียร์จนถึงวันที่ 29 พฤศจิกายน 2568 โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอเชิญชมสารคดีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญานำเสนอพระอัจฉริยภาพด้านการทรงม้าตอนที่ 1
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงให้ความสนพระทัยด้านกีฬาขี่ม้ามาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์โดยทรงได้รับแรงบันดาลพระทัยจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา หลังจากทรงสำเร็จการศึกษาด้านแฟชั่นจากสาธารณรัฐฝรั่งเศสและเสด็จกลับประเทศไทยได้ส่งม้าณกองพลทหารม้าที่2รักษาพระองค์ทรงมุ่งมั่นฝึกซ้อมอย่างจริงจังและทรงเข้าร่วมการแข่งขันขี่ม้ารายการ Thailand Championship Kings Cup 2012 ณ สนามไทยโปโลแอนด์อีเควสเทรียนคลับพัทยาจังหวัดชลบุรีส่งคว้าแชมป์ขี่ม้าจูเนียร์ฟรีสไตล์โอเพ่นประเภทศิลปะบังคับม้าหรือเดรสซาร์ พร้อมกันนี้ทรงเข้าร่วมการแข่งขันประเภททีมกระโดดข้ามเครื่องกีดขวางหรือ show jumping ร่วมกับทีมของชมรมขี่ม้าหน่วยม้าทรงประจำพระองค์โดยทรงได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่2ต่อมาทรงเข้ารับการศึกษาเพิ่มเติมด้านศิลปะบังคับม้าณสาธารณรัฐฝรั่งเศสเป็นประจำทุกปีเพื่อพัฒนาวงการขี่ม้าของไทยหน่วยม้าทรงประจำพระองค์และชมรมขี่ม้าในประเทศไทยให้ทัดเทียมกับนานาประเทศ รวมทั้งเพื่อให้กำลังพลได้รับความรู้และประสบการณ์ในเรื่องเทคนิคขี่ม้าเพิ่มมากขึ้นโดยทรงเข้ารับการศึกษาหลักสูตรครูขี่ม้านานาชาติณโรงเรียนเลอกอดองนัวเมืองโซมูซึ่งเป็นโรงเรียนสอนการขี่ม้าที่เก่าแก่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1825 ทรงเข้ารับการศึกษาระดับมีเดียมถึงระดับ Prix Saint George ณโรงเรียนขี่ม้าโซมูเดสซาร์และทรงเข้ารับการศึกษาระดับ Prix Saint George ถึงระดับ Intermediate One ณศูนย์ฝึกขี่ม้ากับนายชองฟิลิปซียาร์ดณเมืองมอรินยีซองปินยีซึ่งทรงศึกษาทั้งการเป็นครูฝึกสอนขี่ม้าทรงเป็นนักกีฬาขี่ม้าประเภทศิลปะบังคับม้าและกระโดดข้ามเครื่องกีดขวางรวมทั้งทรงเรียนรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการเกี่ยวกับม้าโดยทรงเป็นคนไทยคนแรกที่จบหลักสูตรการขี่ม้าจากสาธารณรัฐฝรั่งเศส ปีพุทธศักราช 2556 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงได้รับการคัดเลือกเป็นนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทยประเภทศิลปะบังคับม้าโดยทรงเข้าร่วมการแข่งขันขี่ม้ารายการต่างๆมีรายการที่สำคัญอาทิการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ 2013 ครั้งที่ 27 ณ กรุงเนปิดอร์สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา การแข่งขันกีฬาเอเชียนเกม 2014 ครั้งที่ 17 ณ เมืองอินชอน สาธารณรัฐเกาหลี การแข่งขันกีฬาซีเกม 2017 ครั้งที่ 29 ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์ สหพันธรัฐมาเลเซีย โดยทรงบังคับม้าชื่อ Prince Charming WPA นำทีมชาติไทยลงแข่งขันจนสามารถคว้าอันดับ 2 ได้รับเหรียญเงิน และรายการ The First FEI Asian Championship 2019 ที่จัดขึ้นณสนามไทยโปโลแอนด์อีเควสเทรียนคลับพัทยา ส่งได้รับเหรียญทองประเภททีมศิลปะบังคับม้า รวมทั้งส่งร่วมการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกม 2022 ครั้งที่ 19 ณ เมืองหางโจว สาธารณรัฐประชาชนจีนด้วย พระวิริยะอุตสาหะของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาที่ทรงทุ่มเทพระวรกายฝึกซ้อมการทรงม้าอย่างเต็มพระกำลังพระปรีชาสามารถเป็นที่ประจักษ์ด้วยการทรงม้าเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยที่สร้างชื่อเสียงในระดับประเทศและระดับนานาชาติโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
พระราชวงศ์และองคมนตรีเสด็จไปและไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังเวลา 6:52 น.พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการพระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพรับพระราชทานฉันเช้าซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดอนงคาราม4รูปและจากวัดจักรวรรดิราชาวาส4รูป ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพประจำทั้งกลางวันกลางคืนรับพระราชทานฉันเช้าวันละ8รูปรับพระราชทานฉันเพลวันละ8รูปและประโคมย่ำยามกำหนด100วันโดยมีพระบรมวงศานุวงศ์เสด็จพระราชดำเนินและเสด็จไปทรงเป็นประธานรวมทั้งองคมนตรีไปเป็นประธานในช่วงเวลาต่างๆ เวลา 18:50 น.ท่านหญิงศรีสว่างวงบุญจิตราดุลทรงเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยในห้วงค่ำระหว่างเวลา 17:30 น.ถึง 21 น.เป็นพระพิธีธรรมจากวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารจำนวน4รูปขึ้นสวดบทพระอภิธรรม7คัมภีร์และบทอภิธรรมมัตตสังคหะในทำนองเลื่อนและทำนองสรพัญญะประจำเตียงสวดที่1ส่วนเตียงสวดที่2เป็นพระพิธีธรรมจากวัดราชสิทธารามราชวรวิหารจำนวน4รูปขึ้นสวดบทพระอภิธรรม7คัมภีร์ในทำนองกะ สำหรับการสวดพระอภิธรรมพระบรมศพจะสวดประจำทั้งกลางวันและกลางคืนกำหนด100วันซึ่งเป็นการนำเอาพระอภิธรรมในพระอภิธรรมปิฎกมาสวดเพื่อย้ำเตือนเป็นหลักธรรมและคติเตือนใจในการดำรงชีวิตอยู่อย่างไม่ประมาทการสวดพระอภิธรรมถือเป็นการบำเพ็ญกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับทั้งยังเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาและจารีตประเพณีอันมีมาแต่โบราณกาลที่ยึดตามแนวทางที่สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปฏิบัติในคราวเสด็จไปเทศนาพระอภิธรรมโปรดพระพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ถือกันว่าเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ อันหนึ่งในเวลา 10:55 น.นายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการพระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพรับพระราชทานฉันเพลซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์และวัดประยุรวงศาวาสรวม8รูปสำหรับพระพิธีธรรมคือสมณศักดิ์ประเภทหนึ่งซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งจากวัดที่เป็นพระอารามหลวงเป็นส่วนมากปัจจุบันมี10วัดได้แก่วัดราชสิทธารามวัดอนงคารามวัดประยุรวงศาวาสวัดจักรวรรดิราชาวาสวัดระฆังโฆสิตารามวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์วัดสเกตวัดบวรนิเวศวิหารวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามและวัดสุทธเทพวรารามโดยพระพิธีธรรม1สำรับประกอบด้วยพระสงฆ์4รูป เวลา 16:58 น.พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ซึ่งเป็นพระสงฆ์จากวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารและวัดราชสิทธารามราชวรวิหารในบทสวดพระอภิธรรม7คัมภีร์รวม8รูป ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมาชิกในราชสกุลและราชนิกูลผลัดเปลี่ยนเข้าร่วมในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งในช่วงเวลา 16:30 น.ถึง 17:30 น.เป็นราชสกุลในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1ได้แก่ราชสกุลอินทรางกูลราชสกุลทัพพกุลราชสกุลสุริยกุลราชสกุลฉัตรกุลและราชสกุลพึ่งบุญ คณะบุคคลและประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างต่อเนื่อง วันนี้ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังตลอดทั้งวันมีสมาชิกราชสกุลคณะบุคคลสถาบันการศึกษาหน่วยงานต่างๆไปกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอาทิโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติชมรมพิพิธภัณฑ์สยามตลอดจนประชาชนที่ตั้งใจเดินทางมาจากต่างจังหวัดตั้งแต่ช่วงเช้าอาทิจังหวัดนครศรีธรรมราชนครสวรรค์นราธิวาสและนนทบุรีด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณซึ่งทรงเปรียบดั่งพระแม่แห่งแผ่นดินที่ทรงรักและห่วงใยเหล่าพสกนิกรชาวไทยและทรงเป็นดั่งดวงประทีปนำทางให้ผ้าไทยกลับมามีชีวิตด้วยพระอัจฉริยภาพพระปรีชาสามารถในการอนุรักษ์ฟื้นฟูและเผยแพร่ศิลปะหัตถกรรมผ้าไทยจนเป็นที่ประจักษ์ในเวทีโลก ทั้งนี้ระหว่างวันที่ 24-25 พฤศจิกายน 2568 จะมีพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอภิลักขิตสมัยวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีครบ 100 ปีและวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวครบ 100 ปีจึงเปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทระหว่างเวลา 8 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาโดยจุดคัดกรองปิดเวลา 13 นาฬิกาและเปิดให้เข้าชมพระบรมมหาราชวังตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีถึงเวลา 12 นาฬิกา น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยพลังแห่งรักคู่พระบารมียังส่องสว่างเหนือผืนแผ่นดินเพื่อสร้างอนาคตที่มั่นคงให้กับคนไทยทั้งชาติตลอดไปติดตามในสารคดีใต้ร่มพระบารมีวันนี้เสนอตอนด้วยพลังแห่งรักคู่พระบารมีติดตามกับคุณสมพิษบุตรสาระค่ะ
วันนี้นะคะจะนำพาปวงชนชาวไทยย้อนรอยเส้นทางแห่งพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสายใยไหมสายใยแผ่นดิน อันสะท้อนถึงสายพระเนตรอันยาวไกลและน้ำพระราชหฤทัยอันงดงามทรงร่วมอนุรักษ์ฟื้นฟูการทอผ้าไหมภูมิปัญญาพื้นบ้านจนเกิดเป็นหมู่บ้านชุมชนทอผ้าไหมที่เข้มแข็งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
สุขอย่างยิ่งที่ได้กลับมาปารีสอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ พ่อข้าพเจ้าก็เป็นเอกอัครราชทูตอยู่ที่กรุงปารีส ตอนนั้นสมัยเด็กๆรู้สึกมีความสุขมากจะเดินไปดูใกล้ๆบริเวณทูเรเฟลเนี่ยทุกเย็นจะเดินไปออกกำลังที่นั่น แล้วก็ตั้งใจว่าจะมาเรียนเปียโน เข้าอยากจะเข้าคอนเซอร์วทวาทางดนตรี ว่าจะเป็นนักเปียโนถือเป็นอาชีพพอดี ได้เฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็เลยโชคดีไป เมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน แต่ว่าถ้าจะมองกรุงเทพนี่สมัยใหม่ แต่ว่าถ้าออกไปนอกกรุงเทพแล้ว พบแต่ความยากจนนั่นไม่เป็นผลประโยชน์ไม่เป็นผลประโยชน์ต่อประเทศไทยเลย เพราะฉะนั้นพระองค์เองก็จะเสด็จออกไปประทับ ตาม ทางเหนือใต้ตะวันออกเฉียงเหนือ ไปประทับซะส่วนมากที่หัวเมืองประทับกรุงเทพน้อยมาก และจะเสด็จออกไปดูแลทุกสุขชาวบ้าน
ความบางตอนจากพระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง มิเพียงสะท้อนเห็นถึงพลังแห่งรักทรงมอบแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทำให้ทรงพร้อมที่จะเคียงคู่พระบารมีเพื่อสนองพระราชปณิธานในอันที่จะทำให้ประสบกนิกรของพระองค์มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเท่านั้น หากแต่ปวงชนชาวไทยยังได้ตระหนักรู้และสัมผัสได้ทันทีว่าแผ่นดินไทยมีพระราชฤทัยสองดวงผสานสร้างสุขให้แก่อาณาประชาราษฎร์เสมอมา เพราะนับจากนั้นพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้เสด็จพระราชดำเนินเคียงคู่ไปยังภูมิภาคต่างๆโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงแก้ไขปัญหาด้วยการพระราชทานโครงการต่างๆที่เหมาะสม ทั้งทางด้านดิน น้ำ ป่าไม้ การพัฒนาเกษตรกรรม ในขณะที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเติมเต็มด้วยการสร้างแหล่งอาหารชุมชนตลอดจนอาชีพเสริมจากหัตถศิลป์ อีกทั้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่สอดคล้องกับการแก้ไขปัญหาของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จนก่อเกิดโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริที่มีมากกว่า 4,000 โครงการและมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นในแต่ละปีตามความต้องการ เพื่อให้การแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนชาวไทยและประเทศไทยได้ดำเนินไปอย่างตรงจุดและมีประสิทธิภาพอย่างทันท่วงที
ไม่ว่าจะยากจนยังไง ขอให้เขาได้โอกาสหน่อยเดียวเท่านั้น ให้โอกาส กับชีวิตของเขาแล้ว เขาจะทำได้ทุกอย่าง น่าปลื้มมาก อย่างบางคนพิการ มาเอามาที่ศิลปาชีพ มาสอนเขา ถามเขาว่า พอจะทำอะไรได้ มือนี่ก็บิดเลยพิการ เดินไม่ได้ เขาก็เป็นนักเขียน เป็นนักเพน เขียนรูปสวยมาก เดี๋ยวนี้รูปของเขานี่เป็นที่ต้องการดีมาก
ที่สำคัญ เส้นทางการทรงงานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงยังได้ทอดยาวไปทุกภูมิภาคของประเทศไทยในการฟื้นฟูศิลปหัตถกรรมพื้นบ้านเพื่อเป็นอาชีพเสริมรายได้ นอกจากนี้พระองค์ยังช่วยให้มีการสืบทอดศิลปหัตถกรรมพื้นบ้านที่เป็นประดุจวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่นนั้นๆให้เป็นศิลป์สร้างชาติให้เป็นมรดกแก่ลูกหลานไทยได้ร่วมกันสืบสานความเป็นชาติไทย
ท่านเสด็จมา ก็เลยว่า ผ้านี้สวยดีนะมีมากไหม ฉันก็เลยตอบไปว่าไม่มีมากเจ้าค่ะเพราะมันทำยาก ฉันก็ถามท่านไปอีกว่า อยากได้ไหมเจ้าค่ะ อยากได้ไหมเจ้าค่ะท่านก็ดีใจยิ้ม
ซุมื้อนี้ไปเล่นได้เป็นเจ้าเป็นนายค่ะได้เป็นข้าราชการโทบาลค่ะก็ย้อนไอ้ท่านส่งเสริมเฮอนี่ละเงินของท่านนี่เป็นพระคุณหลายอย่างมหาศาลเลยค่ะ
มาดีขึ้นย้อนเฮ็ดในโครงการเพิ่นลูกก็ได้เรียนหนังสือจบปริญญาตรีทุกคน
เมื่อสมัยก่อนนะคะชาวบ้านนี้ฐานะยากจนหลังจากพวกเราได้ทอผ้าจากโครงการของสมเด็จท่านนะคะฐานะพวกเราก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
พระราชกรณียกิจนับสิบสิบปีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการส่งเสริมศิลปาชีพทั่วทุกภูมิภาคได้ส่งผลให้ราษฎรได้มีชีวิตที่ดีขึ้นพร้อมกันนั้นพระองค์ยังทรงช่วยเหลือรัฐบาลลดช่องว่างระหว่างชนบทกับเมืองทรงแก้ไขช่วยเหลือปัญหาคนว่างงานกระจายรายได้ไปสู่ราษฎรได้อย่างทั่วถึงอีกด้วย วันนี้ได้เป็นที่ประจักษ์แล้วนะคะว่าตลอดพระชนชีพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อความอยู่ดีกินดีให้กับปวงประสบกนิกรชาวไทยและนำมาสู่การฟื้นฟูอนุรักษ์ศิลปหัตถกรรมไทยด้วยโครงการส่งเสริมศิลปาชีพก็เกิดเป็นครูช่างศิลปาชีพครูหลวงอันเป็นบุคคลสำคัญยิ่งที่จะร่วมสนองพระราชดำริสืบสานพระราชปณิธานเพื่อให้สายใยไหมสายใยแผ่นดินแม่ของแผ่นดินได้มั่นคงตลอดไปในผืนแผ่นดินไทยสวัสดีค่ะ
จบข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้แล้วค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตาม ดิฉันอัษฎาพรเขียวอ่อน สวัสดีค่ะ